พี่ลืมเชิญผมอ่ะ เราก็เข้าเลขห้องมาก็ได้บางทีพี่ก็ลืม เออกินปลาลานะไปปลาลูดกินปลาลูดไปแล้วครับพี่ฟูนำครับตอนนี้ พี่ฟูนำแล้วครับพุ่งไปแล้วดีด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 ครับ ดีดว้าว เฮ้ยโคตรเอาว่ะไอ้ฟูมันโคตรเอาว่ะไอ้ฟูมันโคตรเอามันบอกได้คำเดียวว่ามันโคตรจะเท่โคตรโอ๊ย อ้าว อ้าว โอ้ไปละไปละกินปลาลานะเป็นปลาลานะนะปูนี่กินปลาลากินปลาลากินปลาลาบองกินปลาลาบองอ้า ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ เออเออเรียบร้อยเอาละเว้ยเฮ้ยมีถังระเบิดด้วยไว้ทีนี้ทีนี้มันมีถังระเบิดด้วยว่ะเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย กินปลาบาดเดเป็นไงบ้างสบายดีปะเออ <laughs> ชอบความที่มายืนแล้วก็มาทักทาย เออเดี๋ยวไปเลยโอเคสบายสบายไม่ต้องไปคิดมาก อยู่กับพี่ปลอดภัย โอ้ตัวกระดูกโอ้โหโอ้โหไอ้อ้วนโอ้โหไอ้กล้วยเพชรจีจี เอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นระเบิดเปล่า เออ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ด่านอะไรโอ้โห ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าด่านอะไรที่รู้ๆไปก่อนแล้วกันครับ เฮ้ยโดนดูดโอ้โหโดนดูดโอ้โหโดนดูดโอเคไม่รู้ว่าด่านอะไรที่รู้ๆขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับพี่น้องครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงไปแล้วครับ ไปแล้วฮะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับดูดไป ว้าวเฮ้ยเฮ้ยกูมากูมา โอ้ยเชี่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 ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยว่าไอ้เด็กเชี่ยมันไปแล้วมันไปแล้ว เออดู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  ดูดูไอ้เชี่ย เออเฮ้ยทำไมพวกมึงมาไวกันจังอ่ะ เออกินปลาลานะเป็นปลาลาแล้วก็ปูโอ้โหมันดูดมันดูด มันดูดมันดูดเชี่ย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 ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้ฟูไปไอ้ฟูไป เย้